We've got this under control.
นี่คือแค่อะไรวะ
Let, let go of me.
อันนี้แน่แค่แบบ civilian ละเก็บ
Just let go.
civilian ทั้งหมด
Civilian cuffed and prepped for evac.
น่าจะมั้ง
Copy that.
เนี่ยมัน rescue of civilian
กูจำได้มันกูจำได้ว่ามันมีมันมันมีแบบ
แกบีป้า
มันมีเยอะเออ
บี ป้า
Hands up! Drop your hands up!
Whatever you say, please don't shoot.
Do it now!
เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดู mission ฮะดูวิธีมา
Oh God, shit.
ของปิงพออ่ะ
Good to go.
Down on your knees.
ตายกันหมดแล้วเหรอ
Roger. Trailers inbound.
ไม่ไม่เราต้อง report ไอ้ไอ้คนที่ตายไปปะไอ้ civilian ที่ ตายอะ
report report หมดแล้ว
แต่ว่าชั้นล่างไม่เคลียร์ ชั้นล่างไม่เคลียร์หรือว่า
ตู้นี้กูยังไม่เคยเข้า
หลังดีกว่า
ประตูเปิด
ไป
ตัดมึงย่องมาข้างหลังกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
Civilian is dismounted. Repeat, civilian is D I A.
มันบอกว่า fail มันบอกว่า fail
Roger, entry team.
ไม่เป็นไรไอ้เจ๋งมึงไม่เห็นเมื่อกี้อะ
กูเห็นกูเห็นแม่งเดินออกมา
โอ้ไอ้สัตว์แม่ง
ไอ้